เป็น Influencer ได้เงินเท่าไหร่ แบบเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ามาทำออนไลน์หรืออะไรอย่างนี้ เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เท่าไหร่นะคะ หลายคนก็ถามมาเนาะแล้วก็มีคำถามอะไรอีก เราต้องมีคนติดตามเท่าไหร่ใช่ไหมเราถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ ต้องทำนานเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ย คนจะอยากได้ตัวเลขเป๊ะๆมากเลยต้องอย่างนี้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 หรือเปล่านะคะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่มีตัวเลขที่ตายตัวนะ บางคนนะคนติดตามหลักพันหรือว่าไม่ถึงพันด้วยซ้ำแต่สามารถสร้างเงินหลักแสนได้ ในขณะที่บางคนนะคนติดตามเป็นแสนอาจจะเป็นล้านเลยก็มีนะ แต่ไม่สามารถที่จะสร้างเงินได้สักบาทเดียว มันก็มีเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยปัจจัยมันมีอะไรบ้างนะคะวันนี้ติน่าก็จะมาบอก 3 ปัจจัยหลักๆเนาะอย่างแรกเลยคืออะไรอย่างแรกเลยเนี่ยคือเวลาที่เรามาทำช่องทำเพจทำ YouTube หรือ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องรู้ว่าเราทำเพื่อคนดู เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองโอเคไหมเราทำเพื่อคนดู เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ห้ามคิดว่าเราทำเพื่อตัวเองเด็ดขาดติน่ายกตัวอย่างนะคะ เช่นบางคนเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัว หรือบางคนเรามีของขายเราอยากแบบขายของออนไลน์คนก็ขายของออนไลน์กันหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเข้าแต่โพสต์ขายเลยโพสต์ขาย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 ตลอดนะถ้าเราขายตลอดอะไรแบบนี้เราทำเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเองอยากได้ตังค์ไงใช่ไหมซึ่งอยากได้ตังค์มันไม่ผิดอะไร แต่ว่าเวลาที่เราทำแบบนี้คือเราไม่แคร์คนดูเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาอยากที่จะดูอะไรหรือว่าเขาอยากได้อะไรกันแน่ หรือว่าบางคนเนี่ย จะทำแนวนี้สมมติว่าไม่มีของขายนะก็คืออะไรสมมติว่าไปเที่ยวภูเก็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเอากล้องมานะโทรศัพท์มา แล้วเราก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศค่ะ แล้วเราก็ pan กล้อง pan กล้อง แล้วเราก็ pan กล้อง pan กล้อง <laughs> คนก็ไม่ได้สนใจโอเคไหมว่าเราไปไหนทำอะไรกินอะไรคนก็ไม่สนใจ คนก็ไม่แคร์โดยเฉพาะถ้าเราไม่ใช่คนดังถ้าเราไม่ใช่ดาราเงี้ยคนก็ไม่แคร์ก็ไม่แคร์ว่าชีวิตเราจะทำอะไรหรืออะไรเงี้ยแต่เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อเติมเต็มอีโก้ตัวเองล้วนๆมาดูฉันสิชีวิตฉันดีนะฉันได้ไปเที่ยวแบบโรงแรมที่ฉันอยู่ดีมันช่างสวยหรูหราไฮโซจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วบางคนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคนดังนะดาราบางคนเนี่ยทำคลิปประมาณนี้ก็ไม่ work นะคนก็ไม่ได้อยากรู้อะเข้าใจปะคนเขาไม่ได้อยากรู้เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรที่ทำไมที่มันให้คุณค่าคนอื่นเขาถึงจะมาดูเรา โดยเฉพาะถ้าเราเพิ่งเริ่มและยังไม่ดังนะคะ ซึ่งก็โยงสู่ข้อที่ 2 ก็คือการทำคอนเทนต์นะ การทำคอนเทนต์คืออะไร คอนเทนต์เนี่ยคืออะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูป คลิป บทความ เพลง หรือว่าอะไร หรือว่าเป็นเสียงเฉยๆก็ได้ เสียงเราพูดเฉยๆเนี่ยเป็น audio หรือ audio book หรือเป็นพอดแคสต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ที่มันให้ประโยชน์แล้วก็ความรู้กับคนอื่นนะคะ อย่างตีน่ามาทำคลิปเนี่ย อันเนี้ยถือว่าเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมเป็นคอนเทนต์ที่ให้ประโยชน์ที่ให้ความรู้คนอื่น อันเนี้ยมันทำแล้วทำไม มันทำแล้วมันให้คุณค่าคนอื่น แบบเนี้ยเราถึงได้ไหมถึงเรียกว่าการทำคอนเทนต์นะคะ แล้วเวลาที่เราให้อะแน่นอนมันเป็นกฎธรรมชาติ เวลาเราให้เนี่ยเราจะได้รับเอง มันไม่เหมือนกับเวลาที่เราแบบเปิดเพจมาเราแต่ขาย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 อ่ะอาจจะขายได้นะ แต่อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนก็จะเบื่อ คนติดตามก็จะเบื่อ คนมาเห็นเพจเราก็จะเบื่อว่าโอ้มันเอาแต่ขาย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  มันไม่มีอะไรให้ตามเลยอะใช่ไหมไม่มีไม่รู้ไม่รู้จักเลยแม่ค้าคือใคร แม่ค้าหน้าตาเป็นยังไง แม่ค้านิสัยยังไง แม่ค้ามาให้คุณค่าอะไรเราได้บ้างหรืออะไรเงี้ยแบบเนี้ยมันทำไมมันทำให้เราไม่มีคนติดตามลองดูดิเวลาที่เราติดตามเพจใครอะเราติดตามเพราะอะไรใช่ไหมมันเดียวติดตามเพราะว่าอ๋อรูปเพจนี้ตลกดีเพจนี้ ลงคลิปมีประโยชน์ดีเพจนี้ลงคลิปไอ้นี่ดีมีสาระเพจนี้สนุกดีหรืออะไรเงี้ยมีน้อยมากที่เราจะไปติดตามเพจแบบว่าอะไรอ่ะเพราะว่าอ๋อซื้อของร้านนี้เอาไว้หรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้อยากติดตามใช่ป่ะเราไม่ได้อยากที่จะซื้อไม่ได้อยากที่จะถูกขายอ่ะโอเคเราอยากซื้อเองอ่ะเราไม่ได้อยากถูกขายเพราะนั้นเนี่ยเราต้องทำไมเราต้องทำคอนเทนต์นะคะแล้วตัวทำคอนเทนต์นี่แหละที่เป็นตัวบอกรายได้ของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งเราให้คุณค่าคนอื่นมากเท่าไหร่เราจะยิ่งได้รายได้กลับมามากเท่านั้นโอ้ยเป็นคีย์เลยนะฟังดีๆนะยิ่งเราให้คุณค่าคนอื่นมากเท่าไหร่รายได้ของเราจะได้กลับมามากเท่านั้นเพราะฉะนั้นทำไมหมั่นให้คุณค่าหมั่นเติมคุณค่าลงไปนะคะอย่างติน่าเนี่ยติน่ามาทำออนไลน์เนี่ยเทียบกับ Influencer คนอื่นๆเนี่ยติน่าจะไม่ได้มีไอ้นี่มีคนติดตามเยอะนะบางคนมีคนติดตามเป็น10ล้านเป็น30ล้านเลยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมติน่าเนี่ยมีคนติดตาม 600,000 นะใน Facebook 600,000 ใน YouTube บางคนอาจจะบอกว่ากูติน่าเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เยอะแหละแต่ว่า <laughs> ทีนี้รายได้เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างเป็น10หลัก10ล้านได้เลยนะคะอย่างติน่าเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นหลัก10ล้านได้เลยแต่อย่างที่ติน่าบอกไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ลูกศิษย์ของติน่าหลายคนนะคะมีคนติดตามหลักพันไม่ถึงบางคนไม่ถึงเยอะจริงๆส่วนใหญ่ไม่ถึงพันด้วยแต่สามารถสร้างเงินหลักแสนได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาให้คุณค่ากับคนดูไงใช่ไหมเขาให้คุณค่ากับคนดูไงนะคะยกตัวอย่างลูกศิษย์ของติน่าคนหนึ่งนะคะครูบีบีนะคะครูบีบีเนี่ยอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะเขาสามารถที่จะสอนภาษาสวีเดนได้เขาก็ทำไมเขาก็ออกมาให้คุณค่าออกมาสอนภาษาสวีเดนสามารถที่จะสร้างเงินหลักแสนได้แล้วภายในระยะเวลา3เดือนเท่านั้นนะคะจากการให้คุณค่าคนนี่แหละนะคะหรืออีกคนหนึ่งอ่ะบางคนบอกว่าไม่ได้เก่งภาษาไม่ได้อยู่เมืองนอกด้วยค่ะอะไรอย่างงี้อ่ะคุณตุ๊กตานะคะเขาทำงานประจำเคยทำงานประจำมาก่อนนะแล้วอาชีพของเขาเนี่ยตอนที่เขาทำงานประจำคืออะไรคือเป็นคนที่ ช่วยดูวีซ่าแบบสมมติว่ามีคนมาอยากที่สมัครวีซ่าไปประเทศนั้นประเทศนู้นประเทศนี้เขาก็ดูให้เขาก็รับสมัครแล้วเขาก็ให้ไปยื่นให้หรืออะไรเงี้ยนะคะสามารถที่จะสร้างเงินหลักแสนได้เช่นเดียวกันภายในระยะเวลา3เดือนด้วยความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยแหละทำไมเอามาต่อยอดในออนไลน์นะแล้วเวลาทำเขาทำคลิปยังไงเขาก็ทำคลิปให้คำแนะนำอ๋อทำวีซ่าไปประเทศนั้นเป็นอย่างนี้นะอัปเดตประเทศนี้เป็นแบบนั้นนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมคนก็เข้ามาหาเขาเองนะคะเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันต้องเป็นการทำคอนเทนต์แล้วทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความสามารถหรือว่าความรู้ที่เรามีอยู่แล้วนะเพราะนั้นเนี่ยโยงเข้าข้อ3เลยเพราะมันจะต้องมีคนบอกว่าไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะไม่มีความสามารถอะไรเลยค่ะไม่เก่งอะไรเลยค่ะดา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  ตื่น <laughs> ถ้าเราไม่เก่งไม่รู้ไม่มีความสามารถอะไรเลยเราทำไมเราต้องไปเพิ่มความสามารถดิเราอยากมาอยู่เฉยๆเฉยๆเฉยๆแล้วบอกว่าอะไรอ๋อฉันอยากที่จะสร้างเงินได้100,000ฉันอยากที่จะสร้างเงินได้ล้านหนึ่งอยากสร้างเงินได้10 ล้านแต่เราไม่พัฒนาตัวเองเลยไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายได้ของเราอ่ะมันจะเพิ่มตามความสามารถของเรา ถ้าตอนนี้เราติดเพดานรายได้อยู่เดือนละ 30,000 50,000 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วทำไมแล้วเราไม่เพิ่มความสามารถของเราเนี่ยรายได้เราก็อยู่เท่านี้โอเคว่ารายได้เราก็อยู่เท่านี้มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถที่จะมาต่อยอดไปได้นะอย่างคุณตุ๊กตาที่ติน่าบอกเนี่ย เขาทำงานเนี่ยเงินเดือนประจำเขาเนี่ยตอนที่เขาทำงานนะได้ประมาณ 30,000 แล้วพอมีโควิดมาปุ๊บโดนหักเงินเดือน 50% เหลือ 15,000 สิ่งที่เขาทำคืออะไรคือการมาต่อยอดความสามารถของตัวเองโดยการเรียนรู้เรื่องของการทำออนไลน์เพราะนั้นเนี่ยพอมันเอามาผนวกกันเนี่ยมีความสามารถของตัวเองมีการทำออนไลน์อีกปุ๊บนี่ไงมันถึงอะไรมันถึงเกิดเป็นเงินที่ไหลเข้ามาไหลมาเทมาเป็นความมั่งคั่งนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีความสามารถอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันจะมาทำออนไลน์ได้เราก็ไปเรียนรู้ก่อนก็ได้โอเคไหมเราก็ไปเรียนอะไรสักอย่างนึงเราก็ไปทำอะไรสักอย่างนึงให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ให้เราเนี่ย เก่งหรือว่า เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครนะเรามีความสามารถเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีของอ่ะเราสามารถทำได้ลึกๆเรารู้เลยอ่ะว่าเฮ้ยเราอ่ะถ้าตอนนี้เราอาจจะอยู่ผิดที่ก็ได้ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ในที่ที่มันถูกต้องเช่นเรามาทำออนไลน์เราได้เฉิดฉายเราได้แบบว่ายังไงปลดปล่อยศักยภาพของเราได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ให้คุณค่าคนอื่นเนี่ยเฮ้ยเราสามารถที่จะเพิ่มรายได้ได้เนี่ยถ้าอยากทำนะตอนนี้ลีน่าก็มีคอร์สนะคะชื่อคอร์สว่า Business Diva นะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเปิดเป็นรุ่นที่ 11 ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายที่น่าจะสอนสดนะคะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ 11 เป็นรุ่นสุดท้ายที่น่าจะสอนสดด้วยถ้าเราอยากที่จะเอาความสามารถของเรานะมาต่อยอดเพื่อที่จะเพิ่มรายได้นะมันสามารถทำได้ที่เนี่ยบอกเป็นหลักแสนเลยเนี่ยคือแบบว่าขั้นต่ำแบบนี้บอกเลย <laughs> อันนี้ขั้นต่ำเพราะว่าที่แรกก็มีลูกศิษย์ที่สามารถที่จะสร้างเงินได้เป็นหลักล้านเกือบ10 ล้านแล้วหรืออะไรเงี้ยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องการทำออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นคอร์ส Business Diva นะคะสอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์ถ้าสนใจสามารถที่จะ add ไลน์มาได้เนาะ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab นะคะอย่างที่ติน่าบอกนะคะว่ารายได้ของเราจะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อความรู้ของเราเนี่ยมันเพิ่มตามไปด้วยนะคะถ้าเราอยากเพิ่มรายได้เราก็ต้องทำไมเราก็ต้องเพิ่มความรู้นะคะอยากเรียนกับติน่านะคะก็สามารถที่จะทักมาได้สำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้นะคะอยากที่จะมาเป็นดีว่านะคะก็สามารถที่จะทักมาได้เนาะแล้วเจอกันในคลาสค่ะสวัสดีค่ะ